สวัสดีทุกท่านทุกคน มาเด้อ กินข้าว แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัว กะอันนี้กะอ่อมน่องงัว แจ่วบองข่าอ่อนๆ เอ้ย มา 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 ทุกคนทุกคน
ข่ามาแต่สวนตั๊ว
แซ่บนำกัน หิวข้าวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเพิ่งนี่มา กินข้าวแซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคน มาเบิ่ง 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 ผักขี้เหล็ก ข้อยเห็นหนังแล้ว อันนี้ก็แกงน่องงัว ไปเบิ่ง เบิ่ง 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 นี่นะ โอ้ย คักแน่ มาเด้อทุกพี่น้องทุกท่านทุกคน แซ่บๆ นำกัน ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง บอกไป เป็นกำลังแรงใจให้นำ มา มาแซ่บๆ นำกันทุกท่านทุกคน พี่น้องเข้ามาเบิ่งกะอยู่ดีมีแฮงทุกท่านเด้อ น้องสมไปกินแล้วติ เจ้าคือบ่ปากบ่ติง
เอากับสิปากสวนกันจังไดเนาะพี่น้อง
อ๋อ
ผู้หนึ่งเว้าแล้ว ผู้หนึ่งกะ
เอาละพี่น้อง คณะนำหน้าพาจาก
สิปากสวนกันจังไดล่ะ เดี๋ยวเพิ่นกะว่าเว้ามาทันแม่ยายสมอีก เปิดกับ
ไปแล้วครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับ
ต้มข่าอ่อน สุดยอดเลยล่ะ